สวัสดีค่ะ มาพบกับปาล์ม EP ที่ 3 นะคะ คือปาล์มจะสอนหา สินค้ายอดฮิตที่ขายดีประจำสัปดาห์ของ ช้อปปี้ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เลื่อนลงมาค่ะ เห็นไหมคะว่าขายดีประจำสัปดาห์ แล้วก็กดตรงลูกศรเลยค่ะ ดูเพิ่มเติมนะคะ กดเลย ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกดดูเพิ่มเติมอีกทีนะคะ แล้วเราก็จะเห็นหมวดนะคะว่าสินค้าประจำขายดีอะค่ะ ว่าเราจะเลือกนะคะว่าเราจะดูหมวดไหน ของปั๊มจะเลือกหมวดอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็น อาหารสำเร็จรูปค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่า ท็อปวันนะคะ ก็เดือนนี้จะขายได้ 4,000 ห่อต่อ 1 เดือนนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะ อยากดูสินค้าตัวอื่นที่ไม่ใช่อาหารนะคะ ก็ทำตามแบบ แรกเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกโหมดที่เพื่อนๆสนใจอะค่ะ เดี๋ยวปามจะย้อนมาดูอีก หมวดหนึ่งนะคะ เอาอะไรดี อาหารเสริมแล้วกันค่ะ อาหารเสริมและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ ตัวนี้ปั๊มจะเลือกเป็นอาหารเสริมเพื่อความงามค่ะ เพราะว่า ตัวนี้วัยรุ่นเด็กๆเขาจะ ชอบเสิร์ชหาคำว่าผิวขาว เราก็จะเห็นนะคะว่าสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งอะค่ะ ก็คือกูต้า อนาคอรี่นะคะ ของอนาคอรี่พัทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ คือปั๊มจะแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ คือเรทราคา 30 ถึง 149 เนี่ยค่ะ คือลูกค้าแม่ค้าเจ้านี้น่าจะเป็น เจ้าใหญ่อะค่ะ ที่รับมาแล้วได้เรทที่ต่ำอะค่ะ แล้วก็ราคาข้างล่าง 155 ถึงราคา 299 เนี่ย คือน่าจะเป็นราคาที่ติดอยู่กับซองผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ราคาซองผลิตภัณฑ์อะ เขาจะใส่ราคาที่สูงกว่าราคาขายนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันนะคะ โอเค EP ที่ 3 ของปั๊มก็จะมีแนะนำอยู่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ลองมาศึกษาในนี้ก่อนค่ะ ว่าจะรู้ว่าอันไหนเป็นสินค้ากระแสหรืออันไหนเป็นสินค้าขายดีค่ะ แล้วเจอกันอีกที EP ที่ 4 นะคะ บ๊ายบาย